กรี๊ดเซอร์ไพรส์อีกแล้วค่ะทุกคน ล่าสุดดูเหมือนว่าน้องลิซ่านะคะ จะไปงานของ Bvlgari โดยภาพนี้นะคะเปิดเผยออกมาจาก ไอ จี Monstrous Korea ซึ่งเป็นนิตยสารอันนี้ออกเสียงผิดอย่างไรต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นนิตยสารนาฬิกาที่ดีที่สุดในเกาหลีนั่นเองค่ะ เขาก็มีการมาโพสต์รูปภาพน้องลิซ่านะคะ แล้วก็ระบุเอาไว้อันนี้แอดแปลมาอีกทีนะแม่ โดยเขาบอกว่า Bvlgari พ่อค้าอัญมณีชาวโรมันชาวอิตาลีในจัดนิทรรศการ Eternal Rebirth Art and Jewelry In Search of Roman Inspiration นะคะที่พิพิธภัณฑ์ Hanmi ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งบอกว่าน้องลิซ่า ambassador ระดับโลกของ Bvlgari ซึ่งได้กลายเป็นดาราระดับโลกทั้งในด้านชื่อ และความเป็นจริงค่ะ แสดงให้ได้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่สวยงามของเธอด้วยการเข้าร่วมนิทรรศการนี้ ไม่ว่าตารางงานของเธอจะยุ่งก็ตามแต่ชุดแดงแดงริดนะคะ เป็นชุดเดรสโคตรจึงโคตรปัง ก็คือเป็นการออกงานที่เกาหลีนั่นเองนะคะแม่ ตอนแรกก็นึกว่าภาพ edit ค่ะ เพราะว่าปกติเกาหลีเขาจะแบบขาวกระดำใช่ไหมแต่ว่าน้องลิซ่ามาด้วยสีแดงค่ะ ลุคสีแดง ตอนนี้ค่ะมีเปิดเผยออกมา สอง ภาพนะคะ น้องลิซ่ายืน pose ปังๆอยู่ที่backdrop ของ Bvlgari ค่ะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งค่ะโคตรสวยเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็น Bvlgari พันแขนน้องลิซ่าไหมคะนั่นน่ะเลื้อยยาวเลยทีเดียว แต่ว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ สีแดงถูกโฉลกมาก แล้วก็ติด glam สุดๆเลยค่ะ คุณหนูและลิสาขาใดๆคือเป็นงาน Bvlgari นะคะแม่ น้องลิซ่าสวยมากค่ะ มีการเกล้าผมขึ้นไปนะคะ จะให้พูดก็คล้ายๆทรงผมที่น้องลิซ่าออกเพลง Money For ออกมาล่าสุดเลยเนาะ แต่ว่ามีการแบบก็ไม่ได้แสกกลางนะคะ แต่ว่าผมที่ปัดไปข้างขวานี่จะเยอะหน่อย โอ้โห งูก็คือทั้งคอทั้งแขนเลยแม่เลิศมากค่ะ แล้วแดงไหนจะสู้แดงลิซ่าใช่ไหมคะ หุ่นเอยสะโพกเอยองเอว โอ้ย ดุงมาคาซีสบริเวณหน้าท้องนะคะ แล้วก็ไหล่นี่จะเป็นแบบ see-through ค่ะ ชุดติด glam ลักชูแพงมาก แล้วก็หน้าม้าปัดข้างคือที่สุดค่ะ เยี่ยวรัดอีกแล้วค่ะทุกคน เอาอย่างไรนะคะ ก็ฝากแม่ๆไปหวีดงานนี้น้องลิซ่ากันก่อนนะ เป็นงาน Bvlgari นะคะ แล้วก็อยู่ที่เกาหลีนั่นเอง เอลสาโพกจึงชอบสีแดงมากค่ะลูกลิส
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.